ในเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเดือนนี้จะเกิด ปรากฏการณ์ บนท้องฟ้านั่นก็คือการเกิดสุริยุปราคา หรือว่าเรียกว่าจุดดับ ของดวงชะตาหรือของดวงดาว ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกมาให้ ลูกศิษย์ลูกหา เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมต่างหาก แต่อันนี้เราบอกแจ้งไว้ก่อน แต่ในเดือนนี้เนี่ย มีดวงดาวพระพุธ โคจรถอยหลัง ข้ามไปอีกราศีหนึ่ง ดาวอาทิตย์เดินหน้า แล้วก็ดาวพระเกตเดินย้ายราศี มีอยู่สามราศีที่ โคจรย้าย แต่ในขณะเดียวกัน นอกจากดาวพระพุธที่เดินถอยหลังพักราศีหรือเดินเสียหายแล้ว ดาวพระศุกร์ช่วงกลางเดือนก็เริ่มพักมนเสิร์ตเริ่มเดินโคจรถอยหลังเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวก็มีการมนขึ้น ดังนั้นดาวศุกร์ก็สวิง แต่ไม่ย้ายราศี เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังว่ามีดาวอะไรมั่งนะครับ เริ่มต้นเนี่ย คือดาวพระอาทิตย์จะเข้าสู่ราศีมีนได้ตำแหน่งเป็นอุจจาวิราชตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคม ในขณะเดียวกัน ดาวพระพุธเขาเริ่มโคจรถอยหลังมาแล้ว แต่จะถอยหลังข้ามราศีถอยกลับมาที่ราศีกุมในวันที่ สิบหก มีนาคม และดาวพระเกตก็จะไปอยู่ที่ราศีสิงห์ในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ดังนั้นเนี่ยเกิดโยกย้ายจริงๆอยู่สามดาว แต่โคจรวิปริตก็คือดาวพระพุธกับดาวพระศุกร์ แต่ดาวพระศุกร์ไม่ย้ายเน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ นั่นย่อมแปลว่าจะเกิดผลกับ สิบสอง ลัคนาราศีอย่างไร ติดตามรับชมรับฟังกันได้ในคลิปกันเลยนะครับ สำหรับชาวลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ในช่วงเดือนนี้มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะมากสักหน่อยหนึ่งนะครับ อันดับแรกเนี่ยดาวพระเกตเขาย้ายเนี่ยตามดวงชะตาที่กล่าวขั้นต้นไปเขาบอกในช่วงนี้เนี่ย มีโอกาสแนวโน้มติดต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีโอกาส sixth sense หรือสิ่งลี้ลับอาจจะมีความรู้สึก sense แรงสัมผัสแรงเช่นเอ๊ะช่วงนี้แฟนของเรามีคนอื่นไหมนะเอ๊ะเหมือนมันจะมีแป๊บเดียวสักพักมีมันจะรู้สึกอย่างนั้นนะครับหรือในขณะเดียวกันเอ๊ะเมื่อคืนฝันแปลกๆฝันว่าอยู่ดีจะได้เจอเนื้อคู่ผ่านไป สองสาม วันแป๊บเดียวสักพักมีคนมารู้จักมาขอทำความรู้จักกับคุณอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะครับหรือเรื่องของ sixth sense เรื่องของสัมผัสพิเศษอาจจะมีความรู้สึกแบบนี้มาไม่ว่าจะเป็นทางฝันหรือทางความรู้สึกมีแนวโน้มแล้วถ้าเกิดว่าบางคนบอกเอ๊ะอาจารย์แล้วถ้าฝันร้ายจะเป็นยังไงบางคนบอกฝันร้ายเนี่ย ไม่ดี แต่ถ้า แล้วแต่สูตรนะครับแต่ถ้าเป็นผมเนี่ยสมมติวันนี้คุณฝันร้ายตอนเช้าตื่นมาให้คุณทำบุญใส่บาตรพระแล้วก็อุทิศบุญกุศลให้กับ เทวดาเพราะบางทีเนี่ยคนที่มาเข้าฝันเนี่ยอาจจะเป็นตัวของญาติมิตรสนิทกันหรือเป็น ครูบาอาจารย์หรือสายสัมพันธ์ พ่อแม่พี่น้องในอดีตชาติแต่เขาอยากจะมาเตือนคุณเขาเลยมาเข้าฝันให้คุณมีสติว่าในวันช่วงระยะอันใกล้นี้อย่าได้ใช้ชีวิตประมาทคุณก็ทำบุญและอุทิศให้เขาว่าขอขอบคุณที่มาเตือนนิมิตนี้แล้วขอให้รับให้บุญนี้จงสำเร็จแก่ท่านอย่างนี้ก็เป็นไปได้เขาเรียกว่าเป็นการแปลงหอกเป็นดอกไม้เปลี่ยนตัวร้ายให้กลายเป็นตัวดีแล้วตอนเย็นก่อนนอนให้คุณสวดบทนะครับอภัยปริตหรือเรียกว่า บทยันทุนที่เขาสวดกันยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัตโธพวกนี้นะครับสวดจนคุณหลับไปก็จะเป็นการแก้ง่ายๆเป็นอย่างนั้นในขณะเดียวกันเรื่องของเงินเงินทองทองผมว่าในช่วงนี้จ่ายแหลกจ่ายอ้วกเดือนตั้งแต่วันที่หนึ่งมาเนี่ยจ่ายอ้วกนะครับจนถึงวันที่สิบห้าจ่ายเยอะหน่อยทีนี้การจ่ายจะได้ไว้ใจจะได้เซ็นเอกสารมั่วเซ็นเช็คลอยไปล่วงหน้านะเดี๋ยวพวกเติมตัวเลขหรือในขณะเดียวกันเนี่ยถูกบิดตัวเลขตรวจสอบบิลให้ดีนะครับเพราะบางทีเอาบิลมา หนึ่งพัน บาทแต่ความราคาจริงแปดร้อยแต่พวกไปรู้กันกับคนออกบิลอีกสองร้อยคุณต้องระวังมันมีการเจอแบบนี้เกิดขึ้นขอให้ระมัดระวังให้ดีและไอ้ตัวที่ทำไม่ใช่ใครก็คนรักคู่ครองหรือว่าหุ้นส่วนสัญญาคุณทำเองนั่นแหละต้องระมัดระวังให้ดีนิดนึงในช่วงนี้นะครับมันมีแนวโน้มอย่างนั้นจริงๆเรื่องของหน้าที่การงานอาจจะมีโอกาสปรับเปลี่ยนงานรูปแบบใหม่ๆไม่ได้ทำซ้ำซากจำเจแบบเดิมๆเพราะในช่วงเวลานี้เนี่ยตั้งแต่การเดินไปเดี๋ยวคุณจะรู้สึกเบื่อเศร้าเหงาเซ็งหรือว่ารู้สึกงานมันขาดแรงบันดาลใจหรือว่ารู้สึกว่าเอ๊ะตอนนี้มันไม่มี passion จะรู้สึก กระทบแบบนั้นขอให้อดทนต่อสู้ไปหรือให้คุณแก้โดยการเปลี่ยนรูปแบบใหม่เปลี่ยนวิธีงานใหม่จากเดิมที่เคยทำรูปแบบเดิมอาจจะเอาเทคโนโลยีเข้ามาร่วมเข้ามาจับเพราะไม่เช่นนั้นเกณฑ์คุณจะถูกกระเด้งต้องเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานเอานะครับอันนี้มันจะเป็นจุดอย่างนั้นเราไปบอกวิธีแก้ไว้ให้ในขณะเดียวกันดวงชะตาของคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์เขาบอกว่าตั้งแต่ช่วงของเอ่อกลางเดือนนี้นะครับ มันจนถึงสิ้นเดือนมันมีแนวโน้มจะเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นต้องระมัดระวังให้ดีๆยิ่งช่วงสิ้นเดือนเนี่ย วันที่ยี่สิบเก้ามีนาเนี่ยเกิดสุริยุปราคาเนี่ยตัวของคุณต้องระวังกว่าใครเป็นพิเศษเลยแต่เดี๋ยวผมจะทำคลิปเอ่อการเกิดสุริยุปราคาแยกต่างหากให้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวภาพรวมก่อนว่าคุณต้องระมัดระวังอะไรบ้างแต่ถามว่าถ้าเกิดงานเนี่ยถึงคราวต้องพึ่งพิงต้องขอผู้หลักผู้ใหญ่ยังช่วยไหมยังช่วยเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยเขาอยู่ตรงกระหม่อมกลางฟ้าหรือว่าตัวของตำแหน่งทิศทางที่ดีกับชาวลัคนาราศีสิงห์เรียกง่ายๆเป็นกฎเกณฑ์พิเศษปัสสาวะเกณฑ์ ดังนั้นผู้หลักผู้ใหญ่ยังคงให้ความอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือหรือลูกน้องบริวารมือซ้ายมือขวายังคงช่วยเหลือคุณได้อยู่นะครับตามกฎเกณฑ์เป็นอย่างนั้นมันมีดีมีร้ายเป็นปกติของสิบสองลัคนาราศีเพียงแต่ดีบ้างร้ายบ้าง ปกติกันไปนะครับอันนี้ก็เป็นตัวสรุปในเดือนมีนาคมของชาวลัคนาราศีสิงห์ใน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ครับสวัสดีครับอาจารย์ยุทธนาอรวัฒนกุลครับก็เข้าสู่ปีที่สิบห้าแล้วนะครับผมจากประสบการณ์ดูดวงงานที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการตั้งศาลการไปเปิดกิจการที่ประเทศกัมพูชาที่หลายคนอาจจะเห็นใน Facebook หรือทางเพจของรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจนะครับที่เราได้ทำการวางฤกษ์จัดหิ้งพระหรือจัดรายละเอียดต่างๆเพื่อให้เสริมดวงชะตาให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นหรือพ่อค้าต่างๆนะครับให้เขามีเรื่องของนะครับกำไรหรือความเจริญงอกงามในกิจการ ครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับจะได้มีความเข้าใจในหลักโหราศาสตร์หรือศัพท์แสงต่างๆที่ดูแล้วเหมือนจะยากงงงงงวยคุณเรียนครั้งนี้แล้วคุณจะเข้าใจรายละเอียดทั้งหมดแต่ประเด็นหลักสำคัญที่สุดก็คือตัวเคล็ดลับนะครับที่เราได้เรียนมาจากอาจารย์ต่างๆอาจารย์พัฒนาพัฒนศิริอาจารย์พระพุทธพยากรอาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม
เพราะ คุณยุทธเนี่ยวางฤกษ์ใช้ได้นะ
ถ้าเกิดคิดถึงผมก็คิดถึงยุทธนาได้ควบคู่กันไปก็
เคล็ดลับระดับชั้นครูโหรต่างๆจะลงมาสู่รายละเอียดการสอนคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้ครับ เนื้อหาเราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเรื่องภพเรือนดวงดาวต่างๆนะครับพื้นฐานที่มาของโหราศาสตร์ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรรายละเอียดเบื้องต้นนะครับเราจะอธิบายที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับเรียกว่าเปิดเผยความลับของจักรวาลให้ทุกท่านได้ทราบกันที่สำคัญคือเคล็ดลับระดับชั้นครูโหรนะครับบรมครูต่างๆจะอยู่ในรายละเอียดคอร์สออนไลน์พื้นฐานในครั้งนี้ครับเพื่อให้คุณได้เข้าใจแล้วจะนำไปสู่การพยากรณ์ในภายภาคหน้าครับ